สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปดูงานติดตั้งพื้นปูนที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางเมตรค่ะ งานนี้นะคะเราจะต้องรื้อหญ้าเก่าออกก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการรื้อหญ้าเก่าออกนะคะ แล้วก็ทำการแซะกาวออกนะคะ เคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะลงหญ้าใหม่นะคะ วัดพื้นที่หน้างานนะคะ แล้วก็ทำการลงหญ้านะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการลงกาวนะคะ ติดกาวไปเลยนะคะ แล้วก็รอให้กาวแห้งนะคะ งานติดตั้งของเรานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ หญ้าที่เรานำไปปูวันนี้นะคะ เป็นหญ้า สามจุดห้า เซนนะคะ สิบหก ฝีเข็มนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะปูหญ้าเทียมนะคะ หรือว่าอยากจะซื้อหญ้าเทียมไปติดตั้งเองนะคะ สามารถ add line มาสอบ